3 2
ทักทายนะครับ FC ที่น่ารักทุกท่านตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับคำพยากรณ์ดวงชะตาในเดือนตุลาคม 2568 อย่าลืมนะครับกดติดตามดูดวงดีไบรท์ทีวีแล้วก็ทุกๆโซเชียลของซินแสหมิงไว้ในทุกๆช่องทางจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ความบันเทิงก่อนใคร ดวงชะตาในเดือนตุลาคม 2568 นั้นถือได้ว่านะครับ ดาวพฤหัสนะครับหรือจูปิเตอร์ได้ย้ายขยับเดินหน้าเข้าตำแหน่งมหาอุดเป็นที่เรียบร้อย และสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้น ดาวพฤหัสนี้เองนะครับไปได้ตำแหน่งพิเศษนอกจากเป็นมหาอุดแล้วยังเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่า ปทุมเกณฑ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเป็นปทุมเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทอง หรือได้สิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นยวดยานพาหนะ ที่ดินคอนโด จะติดต่อซื้อขายประการใดก็ตามล้วนแล้วแต่นำพามาซึ่งความสำเร็จมาให้ ต้องบอกต่อไปอีกว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้น ดาวเกตก็เป็นอีกดวงหนึ่งที่มาอยู่ในตำแหน่งเรือนการเงินจะมีโชคดีเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ใครจะเริ่มต้นหรือทำไปแล้วบางส่วนจะทำต่อก็ล้วนแล้วแต่นำพาซึ่งความสำเร็จมาให้ เป็นช่วงจังหวะที่ยังได้รับแรงหนุนจากดาวเสาร์และดาวราหู ที่ไปอยู่ในตำแหน่งโยกหลังกับชาวลัคนาราศีเมษอยู่ในเรือนลาภะ ดาวเดินขนาดนี้จะไม่ดีได้ยังไง ถูกไหมจะต้องดีสินะครับ อย่ากระนั้นเลยชาวลัคนาราศีเมษนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของตุลาคมรับทรัพย์ส่วนครึ่งเดือนหลังก็รับทรัพย์แต่มีแต่ ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนิดหนึ่งและพยายามบริหารอารมณ์ของตัวเองให้ดี นะครับมีโอกาสที่จะมีปัญหาจุกจิกเรื่องหงุดหงิดเข้ามาได้ง่าย วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 ตุลาคมการเงินจะดี แม้จะมีความรู้สึกไม่ค่อยปลอดโปร่งในด้านอารมณ์นะ 11 ถึง 15 16 ถึง 20 การเงินดีตลอด ในช่วงนี้แหละที่คุณจะรับทรัพย์มีโชคดีในเรื่องการเงินติดต่อธุระปะปังใดๆก็ได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ 21 จนถึง 25 เหนื่อยหน่อยแต่มีความสำเร็จดี 26 ถึง 30 ดีต่อเนื่องแต่ให้ระวังสุขภาพ ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีดาวนะครับอีก2ดวงคือดาวพุธกับดาวอังคารซึ่งอังคารได้เป็นเกษตราธิบดีแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะนั้น อยู่ร่วมกับดาวพุธที่อยู่ในเรือนมรณะด้วยดูเรื่องเอกสารให้ดีสักนิดหนึ่งถ้าต้องมีการตกลงสัญญาใดๆก็ตามดูสิ่งเหล่านี้ให้รอบคอบ ส่วนในเรื่องความรักชาวลัคนาราศีเมษมีความจุกจิกใจอยู่บ้างคนที่คบซ้อนจะหงุดหงิดปวดหัว นะครับมีความรู้สึกกระวนกระวายใจมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงในด้านอารมณ์เท่านั้นแหละนะครับนี่คือสิ่งที่ นะครับจะบอกไว้กับชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านซินแสหมิงไปก่อนขอให้โชคดีนะครับในเดือนตุลาคมเดือนที่ดาวพฤหัส ย้ายเข้าตำแหน่งย้ำนะย้ายเข้าตำแหน่งมหาอุดแล้วก็เป็นปทุมเกณฑ์สำหรับชาวลัคนาราศีเมษโชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล